สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายเจ้าไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายก็ลงทงลงทา อีกเลยจ้า ยาย มาหากินหาอยากหาเขียดนะจ้าเด้อ ถ้าเบิ่งยายสิหมานบ่ แฟนคลับจุผู้ทุกคนเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ มื้อนี้ ยายก็มาหาเขียด มายายก็มาใกล้เติบอยู่ มาแถว หน้าหนอง อันนี้พี่สาวเนาะสาวแหละถ้าเบิ่งยายสิได้บ่จ้ารุ่นเบิ่งด้วยจ้าเด้อตาทองกำลังหาอยู่ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจ <laughs> สู้มาในกันนะจ้าเด้อ ถ้าเบิ่งสิได้จักโตเนาะจ้าเนาะ อืมไปหา เก็บขี้เหล็ก ยายก็หาแล้วเนาะมันก็ว่าจะจะหาหยังบ่ใครมีอยากไปหาแหย่ไข่มดแดงมาแกงใส่ขี้เหล็ก มื้อนี้ยายก็จะออกมาหาเขียดเบิ่งเนาะจ้าเนาะ รุ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปลุย อ๋อได้บ่ได้ก็ม่วนแล้วมื้อนี้ อืม จะได้ก็รักษาสุขภาพสุผู้สุคนในเด้อจ้ามื้อนี้ เขาเดียวฮ้อนเขาเดียวหนาวพี่น้อง มามาสู่ในกันจ้า ไป ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะเฒ่าเนาะไปลุย ปาดพี่น้องลม เออลมแห้ง จะได้จะท้องพอบ่เจ้า โอ้ย มาสู้สู้เท่าสู้ พี่น้องเอ้ยหาไปชั่วโมงละ สองชั่วโมงละ เออมันลมแห้ง หายบ่ทันได้พอตู้อยู่ ออกไปทางไหนอันนี้ออกไปทางไหนเนาะเนาะเฒ่า หาจนเมื่อยเลย มีมือหมานมือบ่หมานเนาะเจ้าสิไปหาหยัง พี่น้องให้พี่ให้น้องเห็น อย่าเห็นหยังก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก สิไปหาหยัง จังสิได้กินได้อยาก ยายก็บ่ได้ซ้ำ พี่น้องเอ้ย เขาอันนี้หาย เห็นบ่มันก็ปูใหญ่
ได้ตัวหนึ่งก็เสียวได้
<laughs>
เอากบนี่แหละพี่น้อง
อ๋อ หลุดมึงเลยจ้าเด้อ เออโอ้ใหญ่เลย พี่น้องเอ้ย หลุดมึงมีปูเอาปูอะไรเนาะพี่น้อง คือหูใหญ่ๆมาลงไปคือหูหน่อยๆนะ โอ้ย
ในแต่นาถึงเขาว่า
นี่จะน่าเด้อ เออพี่น้องเอ้ย
นี่แหละกบใหญ่
เอ้าหลุดมึงเด้อจ้าเด้อ
ขึ้นมาหนุนล่ะ นั่น หนุนปูขึ้นมาล่ะหนุนปูขึ้นมา
เออ
ตัวเจ้าของกับเป็นบ่พี่น้อง
เออ เอา
เด้อพี่น้อง
อืม
ว่าหนุนขึ้นมาคือบ่
ให้ปูบ่โจก
หาย
โจกเบิ่ง
นี่
ปูให้กบ ให้
ยกว่าท่านใดบ่พี่น้อง
ว่าท่านเห็นน่ะ
บ่
ยังไม่ท่านถึงน่ะ
บ่
เปิดพี่น้อง เห็นบ่อุ้ยว่าจะถึงล่ะ
โอ้
เปิดเห็นจะลงไป
ยังโลมลงไปคือ
เออเลิกเลิกพี่น้อง
ปูอีหลี
อุ้ยเดี๋ยวจะปูพี่น้องอุ้ยเดี๋ยวเบิ่งก็ปูใหญ่ว่าจะมีกบโจกเบิ่ง เออ อือ หูบอกยางเลยทีเดียว เออก็ปูตัวบักไงก็ปูคังไม่เท่า
ได้ปูตัวเดียวก็เสียวได้บ่พี่น้อง
เออ <laughs> พี่น้องยายพ่อบอกหอยอีกแล้วบอกพ่อกบเลยพ่อจะบอกหอยใหญ่ เฮ้ย เอา มีหอยเอาหอยแหละ พี่น้องเอ้ยเบิ้ง ปื๊ดเห็นบ่ ทำไงกบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออมีหอยเอาหอยเอามีอีลีดเอาอีลีด อีลีดแม่เนาะจ้ะเนาะ เอาทุกอย่างเลย ปื๊ดพี่น้องเขียดดีหน้าใหญ่ เออมันอยู่ในไง เออเหนียวแตกจากเลย เขียนยังก็เอาอันนั้นหน่อยเนาะ ฮะ หยาเขียดอีตอก็มีไปเบิ่งมึง พูนตาทองว่าพ่อเขียดที่ขาคำ ยายพ่อเขียด ยายพ่อเขียดนี่นะไปเอาทุกอย่าง พ่อเดี๋ยวปนเดี๋ยวยังเก้าน้องมือนี่จ้าเนาะ เขียดที่ขาคำเจ้าเอา
ไปลำบานได้เนาะพี่น้อง
เขียดขาคำไปลำบันดูนี่ นี่โอ้ยเขียดอยู่หมูมันเอาลงไปทางใต้มือนี่เขียดที่ขาคำมันเป็นจังสีได้จ่าเด้อ
ไปลำให้เพิ่นดูบูดูพี่น้องนี่ขามันเหลืองๆพี่น้อง
เขียดที่ขาคำ
อุ้ยลายปานอึงหน่อย
เออ งามงาม
เฮ้ ที่เก่าแล้วพี่น้องนี่
เอาใส่
มาว่างก่อน
นี่พี่น้องนี่เอานี่ปกไว้เท้าเออ ไปหาไปเรื่อยๆ
ขาค่ำแล้ว
แต่ตัวได้เก้าเท่านั้นตัว อืมพี่น้อง แต่เคลียร์ดีเลยจ้ะโอ้ยเหนียวแตกจากโรด
โอ้ยเหนียวแตก จับจับจับตักขาก่อนที่พี่น้อง
นี่ เออนาน
บาดไงตื่นเลยพี่น้อง
เออมาอีกแล้วจ้ะ ไป
ค่ะ
ยัง มาอีกแล้วพี่น้อง
เทียบพี่น้องครับ
เอา
เป็นไงไงเลยพี่น้องนี่
เอา นี่พี่น้อง ปื๊ด
กดเน็กไว้ก่อนด้วยพี่น้องด้วย
นี่
นี่เห็นไหม
นาน
ปาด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 
นี่ ไปมาอีกแล้วจ้า <laughs> นี่ยังเขา ตาทองพอแล้วยายหาอยู่ใกล้ด้วยจ้าเด้อตาทองว่าพอแล้วไปไปไปลุ้นมึงนี่ <laughs> พี่น้องนี่บัดสิพ่อกับบ่ยาก เฮ้ย ให้เขาให้ ให้ ง่ายมันนะ เออเบิ่งด้วยจ้าเด้อ นี่กบแท้ๆพี่น้องนี่กบแท้ๆเออเอาก้นเท้า
กบแท้ๆล่ะ
นี่ อ๋อนี่ เห็นบ่ ไงมัน นี่ไงด้วยจ้านี่หมันนาน นี่เห็นบ่เหนียวแตกจากเลยเอาก้นอีกมั้งนี่ จับตะทองนี่เห็นบ่ เหนียวแตกจากนี่ หมานหมานหมาน
ดังปะอ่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 ะ
เออ ไป ใจเนาะจ้าเนาะใหญ่ไปพอเขียดอยู่พ่อพุ่น เฮ้ย จะสองอืดว่ากบยายปลาเขียดถิ่ม เอาเบิ้ง
ใกล้แล้วพี่
จากหอดไก่หอมหอดไก่ก็หาเบิ้งเขาเอ้ย เต้นเขานี่แหละ อือ
ที่จะเห็นแต่ชีวิต ใกล้ๆแล้วนะพี่น้อง จะบ่เห็น
นี่ ปืดตัวเหลืองอารามเลยไปหมานหมานหมานไปเขาเอาไปใส่คู่ ขอหาไปเรื่อยๆหาใกล้กันนะจ๊ะเนาะ พ่ออีไรได้จ้าเด้อ <laughs> คู่ไปเลยทีเท้า
นั่งจอกอเลย
เนี่ย โอ้ยเมื่อยเท้าก็พอพอพ่อโต เออพอตัวเดียวก็ ออกหายจะท่อไปไรโอ้ยเมื่อย จะท่อ ยังไปหาอยู่ มามาสาวมาเดี๋ยวเท่าไรเก้าพอปนกันเลย เดี๋ยวกบหน่อยตัวหนึ่งก็เสียวใดคือกันเลยเท้ามาเด้อ ฮะ ยังเท้า พออีกแล้วนะ เอ้า น้องพอเขียดแล้ว ไหน เอาพี่น้องนี่ กระบอกคู่เปิดเต้นออกหมด นั่นปืดตัวใหญ่ๆงามๆ อืออือ อ๋อพี่น้องพอปนอยู่นะจ๊ะเนาะอืม
จ้าจ้าจ้า
นี่กระปู
กับ
ใส่บ่หอย
หอย
เอาบัดนี้ โอ้ยเมื่อยจนลิ้นพัน ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียด เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดได้รักพี่น้องเด้อจ้าคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
หาอย่างดีเนาะเสาเนาะ
หาเจ้าว่าเมื่อพี่น้อง
หาอย่างอีหลีเลย จักจะไปหาอย่างเนาะได้เท่านี้ก็เอาพอปนอยู่เนาะเจ้าเนาะ สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
พี่น้อง
ไปไปเฮือน ไปเฮือนกัน ที่เราพี่น้องบรรยากาศ ลมแห้ง ลมแห้งอีหลีพี่น้องเลย นี่ขนาดได้ออกมาแต่เช้าได้นี่ ยาย จบคลิปนะยายเบิ่งบรรยากาศลมเออ เห็นบ่